สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครู สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูมีนิทาน สนุกสนุกมาเล่าให้เด็กๆฟังนะคะ เป็นนิทาน ต้านโควิด -19 ค่ะ มีชื่อเรื่องว่า ชื่อเรื่องว่าอะไรนะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูมีนิทานต้านโควิดค่ะ มีชื่อเรื่องว่าเสียงปริศนา สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมที่จะฟังนิทานหรือยังคะ โอ้ย เด็กๆพร้อมที่จะฟังนิทานหรือยังคะ เด็กๆพร้อมที่จะฟังนิทานหรือยังคะ นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า เสียงปริศนาค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะ ครั้งหนึ่งมีเรื่องเล่าขานถึงหมู่บ้านในป่าใหญ่ สัตว์น้อยสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ ครั้งหนึ่งมีเรื่องเล่าขาน ครั้งหนึ่งมีเรื่องเล่าขานถึงหมู่บ้านในป่าใหญ่ สัตว์เล็กสัตว์น้อยใกล้ชิดเป็นเพื่อนสนิทพึ่งพาอาศัย มีหมาป่าเป็นหัวหน้า ดูแลรักษาหมู่บ้านปลอดภัย มีหมาป่าเป็นหัวหน้า ดูแลรักษาหมู่บ้านปลอดภัย วันหนึ่งเสียงดังลั่นป่า เสียงปริศนา เอ๊ะมาจากไหน ฮัดชิวฮัดเชยแคกแคกโคโคแคกแคก นั่นเสียงอะไร ฮัดชิวฮัดเชยแคกแคกโคโคแคกแคกนั่นเสียงอะไร หมาป่าสืบจนรู้ชัดว่าเพื่อนเพื่อนสัตว์ทั้งจามทั้งไอ จาก1 2 3จาก1 2 3 4 5วันถัดถัดมาเพิ่มขึ้นทันใด ฮัดชิ่วคอกแคกดังลั่นไปทั่วหมู่บ้านเหนือไปจดใต้ หมาป่าปรึกษาหมอหมี ช่วยพวกเราทีจะทำอย่างไร หมอหมีบอกหมาป่าว่าน่าจะเกิดจากไวรัสตัวร้าย เจ็บคอน้ำมูกมีไข้ อาการคล้ายๆกับหวัดทั่วไป แต่จำนวนสัตว์ป่านั้นเพิ่มขึ้นทุกวันจนน่าตกใจ บางตัวอาการจนหนักหายใจลำบากหอบเหนื่อยได้ง่าย ทั้งสองจึงไม่รอช้าสืบหาสาเหตุว่าเกิดอะไร โป๊ะเชะรู้แล้วโควิดเพราะอยู่ใกล้ชิดจึงติดต่อได้